น่ารักมากๆ เครื่องรางญี่ปุ่นมันก็จะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อย ที่ห้อยนะคะ ที่เขาเป็นนาฬิกาได้ด้วยทุกคน เป็นหมาที่สามารถเปลี่ยนท็อปปิ้งด้านบนได้ขวัญแกะออกมาให้ดูนะคะ ก็ต้องระวังหลุดหายนิดนึงนะ คลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกรุที่ห้อยกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ว่ามีตัวไหนน่ารักถูกใจเพื่อนๆบ้างเดี๋ยวจะมาบอกพิกัดด้วยค่ะ สองตัวแรกนะคะนี่ขวัญเอามาห้อยไปรู้สึกว่ามันเป็นแม่สีเลยนะคะการจับคู่สีสดๆอย่างเงี้ยกับกระเป๋าเรียบๆอะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะคะ อย่างนี้เป็นกระเป๋าสีดำใช่ปะแล้วขวัญเลือกที่ห้อยที่มันเป็นแม่สีหมดเลยน้ำเงินแดงเหลืองนะคะ ตัวนี้ขวัญได้มาจาก Shopee ทุกคนน้องเป็นแพดดิงตันนะคะและนี้เป็นดาวนะคะ ที่ได้มาจาก Universal ดูดีน่ารักมากนะคะแล้วพอห้อยคู่กันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่ขวัญชอบมากๆเลยคือน้องเซบาสเตียนนะคะ จริงๆขวัญเอามาห้อยกับเครื่องรางญี่ปุ่นมันก็จะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อยเซบาสเตียนนี้ขวัญได้มาจาก Disney Store ที่ชินจูกุญี่ปุ่นนะคะ ดูดิน่ารักมากเลย เอาห้อยกับกระเป๋าที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็น่ารักนะคะ น่ารัก ต่อไปนะคะเป็นน้องหมาดูดิน่ารักมากเลยอะคือเขามีหมาหลายพันธุ์มากๆเลยนะคะขวัญได้มาจากร้านใน Shopee ร้านนี้เลยนะคะ คือเขามีทั้งแบบพุดเดิ้ลมีทั้งลาบราดอร์มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราชอบเลยแต่ของขวัญอันเนี้ยก็จะเป็นพุดเดิ้ลนะคะ แล้วก็อันนี้นำเสนอสุดๆนะคะ เพราะเขาเป็นที่ห้อยนะคะ ที่เขาเป็นนาฬิกาได้ด้วยทุกคนเป็นของ Casio นะคะนี่คือ Casio Baby G นะคะ นี่เลยสีชมพูน่ารักมากนะคะ สีชมพูแบบขวัญนะก็จะได้เคสสีขาวที่อยู่ข้างในแบบนี้นะคะ เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าขวัญเอามาใส่เคสคุโรมิด้วยนะคะ และนี่นะคะคือ Casio Baby G นะคะ สีชมพูน่ารักมาก ในกล่องเขาจะมี case holder มาให้นะคะ นาฬิกาแต่ละสีก็จะได้เคสสีต่างกันเนาะ สีชมพูแบบขวัญนะคะ จะได้เคสสีขาวขุ่นแบบนี้เลย น่ารักมากนะทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนเคสได้ตามต้องการเลยค่ะ จะห้อยกระเป๋าหรือจะไปห้อยกางเกงก็ได้เหมือนกัน ข้อดีของนาฬิการุ่นนี้นะคะ คือกันน้ำกันกระแทกหน้าฝนแบบนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ แล้วก็ยังมีภาพเคลื่อนไหวแบบ Pixel Style Retro นะคะ พร้อมไฟ LCD น่ารักมาก จะมาทุกๆ 30 วินาทีค่ะ และตัวเรือนเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 สีนะคะ พร้อมกับเคสสลับสีกันไปค่ะ ราคาเรือนละ 3,200 บาทนะคะ สรุปนะคะ นอกจากจะเป็นนาฬิกาแบบนี้ได้แล้วนะคะ เอาไว้ดูเวลาระหว่างวันเนี่ย ยังเป็นที่ห้อยกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็น Kuromi Case Cover นะคะ Limited Edition นะคะทุกคน เฉพาะ 700 ชิ้นแรกเท่านั้นนะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่ทันเนี่ย ก็จะได้เป็นเคสสีขาวแบบนี้สำหรับตัวเรือนสีชมพูนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหล่าซานริโอนะคะ อันนี้ได้มาจากร้านใน IG นะคะ เป็นตัว My Melody น่ารักมากเลยนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วมีกิมมิคตรงที่มันเป็น ลายแบบนี้ด้วยนะคะ ขนฟูๆอันนี้แต่จะตัวใหญ่นิดนึง แล้วก็อันนี้ขวัญได้มาจากซานริโอที่ญี่ปุ่นนะคะ ขนาดกำลังดีเลยน่ารักเนี่ยปะพอสะพายคู่กับใบสีดำก็คือน่ารักมาก อันนี้นะคะเป็นของคนไทยนะคะทุกคนน่ารักมากตัวนี้มันเป็นเหมือนแบบเป็นหมาที่สามารถเปลี่ยนท็อปปิ้งด้านบนได้นะคะ มีทั้งแบบเป็นตัวไส้กรอกไข่ดาวต่างๆนะคะเห็นไหมแกะออกได้นะคะนี่ก็จะเป็นหมาเปล่าๆนะคะ แล้วเราก็เลือกท็อปปิ้งมาใส่ได้เหมือนหมาจะมี2สีนะคะ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็เป็นหมาสีขาวแบบนี้น่ารักมากเลยนี่ได้มาจากร้านใน IG นะคะเขามีทั้งใน Shopee แล้วก็ Lazada นะถ้าคนจำไม่ผิดนี่ตัวจะใหญ่ๆนิดนึงนะ สีแดงน่ารักอีก2ชิ้นนะคะอันนี้เป็นของช็อตวัด Very Very Cute นะคะ ของพี่พลอยหอน่ารักมากๆอันเนี้ยเอาไปห้อยกับกระเป๋าใบไหนก็น่ารักนะคะ เพราะว่าสีแดงมันจะช่วยทำให้กระเป๋ามันดูสนุกขึ้นมาทันทีเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นอันนี้จะมีอิเซมิยาเกะนะคะ จุดเด่นของเขาเนี่ยคือเป็นรูปแอปเปิลใช่ปะแต่พอเรากางออกมาทุกคนเขาจะเป็นกระเป๋าผ้าได้ด้วยนะ เนี่ยเป็นเหมือนถุงผ้านะคะ ที่เราสามารถเอาไปใช้ช้อปปิ้งได้เลยนะ เนี่ยแกะออกมา ปึ๊บแบบนี้นี่ก็จะเป็นถุงผ้านะคะ เห็นปะที่มันสามารถเอาไปช้อปปิ้งได้เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องแกะออกมาก่อนนะ นี่นะคะขวัญแกะออกมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นถุงผ้าแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือดีแล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะคะ เอาไปใส่ขนมใส่ถุงผ้าเวลาที่เราต้องการใช้นะคะยาเกะนะคะ เป็นดีไซน์เป็นลูกแอปเปิลจริงๆเขามีหลายลูกเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ อันนี้น่ารักมากนะคะ จากร้านน้องที่รู้จักกันนะคะ คือตอนนี้เขาเปิดร้านขายใช่ปะขวัญเลยไปอุดหนุนเขามาแล้วดิ ความน่ารักนะคะอันนี้คือเป็นกล่องสุ่มนะคะที่เป็นพวงกุญแจได้คือขวัญอาจจะชอบพวกกล่องสุ่ม Pop Mart ที่มันใช้เป็นพวงกุญแจได้เพราะขวัญรู้สึกมันน่ารักอะห้อยพร้อมกันก็คือน่ารักมากเลย อันนี้เป็นกระจกได้ด้วยนะคะ ส่วนนี้มันเป็นต่อกันเป็นแบบแม่เหล็กได้ด้วยแต่ว่าก็ต้องระวังหลุดหายนิดนึงนะสำหรับขวัญนะขวัญรู้สึกว่าใส่แยกดีกว่านะคะ แต่มันน่ารักจริงนะดูดิดูหน้าตามันดิ น่ารักมากอะห้อยกระเป๋าแล้วยิ่งน่ารักเลยนะคะสองตัวสุดท้ายนะคะ แล้วก็เป็นยี่ห้อที่ขวัญซื้อบ่อยด้วยเพราะว่ามันน่ารักอะทุกคนแล้วมันนิ่มๆด้วยนะคะ จากร้านโคเด็กนะคะที่ขวัญซื้อมาจากโลฟอันนี้จะเป็น2ตัวที่ขวัญชอบนี่ น้องเหมือนมันม่วง ส่วนอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรแต่ว่ามันน่ารักมากดูดิแล้วมันนิ่มๆอ่ะเวลาเราแบบเบื่อๆแล้วก็หยิบมาบีบๆนอกจากจะน่ารักแล้วอ่ะมันยังแบบนิ่มด้วยก็เลยแบบชอบมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะสำหรับคลิปเปิดกรุนะคะ ที่ห้อยกระเป๋าน่ารักปุกปิกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ Casio Baby-G นี้น่ารักมากนะคะ ใส่เป็นนาฬิกาก็ได้ เอาไปห้อยกระเป๋าก็ได้เหมือนกันนะคะ ว่าถ้าเกิดขวัญมีตัวห้อยน่ารักน่ารักเพิ่มเนี่ยจะมา review กันอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ